สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
ปัญหานักโทษล้นคุก เป็นเรื่องที่น่าเศร้ากว่าร้อยละสามสิบพวกเขาคือผู้บริสุทธิ์ ที่จะต้องหาหลักฐาน เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นคนบริสุทธิ์และให้ศาลพิพากษายกฟ้อง ซึ่งกว่าจะถึงวันนั้น ก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากในเรือนจำแต่แม้พ้นโทษออกมาแล้วสังคมก็ยังตราหน้าว่าเป็นพวกขี้คุก ปิดโอกาสให้เข้าทำงานทั้งรัฐบาลและเอกชน แม้ว่าปัญหานี้ มีเพิ่มขึ้นทุกๆปี แต่ตำรวจก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการทำงานและวิธีการทำคดี ไปติดตามเรื่องนี้ครับ ศาลจังหวัดเชียงใหม่อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เก้า ปีหลังการตายของเบญจพรหรือแอนนี่ผ่องผิวที่พบเป็นศพในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คดีนี้พ่อของแอนนี่ฟ้องวุฒิชัยใจสมัครหรือปุ๊วอร์มอัพกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าแอนนี่บุตรสาว
เป็นวันที่สิบสองธันวา ปีสี่แปดครับ ผมปกติผมกับคุณแอนเนี่ยก็จะเจอกันทุกทุกเย็น ที่ร้านอาหารผมอะผมมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้านวอร์มอัพ อยู่ตรงนิมมานเหมินนะฮะ ในบริเวณร้านอาหารวอร์มอัพเนี่ยผมก็จะมี ร้านขายแผ่นเสียง แอนกับผมเนี่ยจะจะต้องทานข้าวเย็นด้วยกันทุกวัน เกือบทุกวันครับถ้าหนึ่งอาทิตย์ก็จะมีอย่างต่ำห้าวันแล้วฮะวันนั้น มันตรงกับวันที่สิบสองแล้ววันนั้นก็เป็นวันที่เป็นวันครบรอบงานแต่งงานของรุ่นพี่ผม ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อว่าขันอาสา ผมก็ บอกแอนว่าถ้ากินข้าวเสร็จเนี่ย สี่ทุ่มเนี่ยถ้าเลิกขายของอยู่หน้ามอ คือแอนเนี่ยเขาขายของ พวก gift shop อยู่หน้ามหาลัยเชียงใหม่แล้วฮะเราก็น่าเจอกันว่าสี่ทุ่มไปเจอกันนะ แต่พอถึงเวลา แอนก็ไม่มาครับ
ศาลฎีกาพิพากษาว่าโจทก์ไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นว่าวุฒิชัยเป็นคนลงมือฆ่าผู้ตายพิพากษากลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ให้ยกฟ้องและปล่อยตัวจำเลย
ในเรื่องของพยาน พยานเนี่ยมีการปรักปรำได้ หรือ พยานเนี่ยอาจจะมีการกลับคำ กลับไปกลับมาได้อีกนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยผมว่า มันไม่แฟร์กับทางทั้งผู้เสียหายหรือในกระบวนการยุติธรรมเอง
ประจักษ์พยานเขาไม่มีอยู่แล้ว ครับแต่เขาผูกโยงเรื่องว่าน่าจะเป็นเรื่องชู้สาว อาจจะเป็นการหึงหวงและปุ๊กอาจจะทำร้ายแฟนโดยการฆ่ารัดคอ
เบญจพรหรือแอนนี่ผิวผ่อง พบเป็นศพเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สภาพมีผ้าพันคอสีดำปิดตา แขนทั้งสองถูกมัดด้วยเข็มขัดนิรภัย คอถูกรัดด้วยเข็มขัดนิรภัย ติดกับต้นกระถิน ภายในป่าละเมาะหลังปั๊มปตท.ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ผู้เสียชีวิตนะฮะต้อง ถูกมัดอยู่อยู่ใต้กระถินต้นกระถินยักษ์ ในมหาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในในเชียงใหม่นะฮะ นี่ก็เป็นปั๊มปตท ปั๊มน้ำมันนะฮะ นี่ก็เป็นถนนนิมมานเหมิน นี่ร้านอาหารวอร์มอัพ ก็ ข้างปั๊มปตทจะมีซอยเล็กๆ ตรงนี้เป็นสถานีไฟฟ้าย่อย ตรงนี้ฮะเป็นต้นกฐินยักษ์ ที่ คนร้ายเอา คุณแอนอะไปผูกตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นทางเล็กๆที่ไปทะลุไปตึกอธิการบดี ตรงนี้คนร้ายก็จะเอารถรถมิล่ารถที่แอนใช้ประจำนะฮะไปจอดตรงนี้นะฮะ และ ผมสันนิษฐานว่า คนร้ายน่ะเดินผ่านทะลุหน้าประตู เล็กๆที่เขาเรียกว่าช่องหมาลอด ออกไปถนนห้วยแก้วแล้วก็ไปไหนไม่ไม่ทราบแล้ว
คดีนี้พบเงื่อนงำสำคัญคือตำรวจไม่นำผลการชันสูตรศพผู้ตายซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาอ้างในศาล
เรื่องของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมีการตรวจสอบในชั้นของพนักงานสอบสวนที่สภ.ภูพิงค์เรียบร้อยแล้วครับนะครับว่ามันไม่ตรงกัน แต่คดีนี้มันมีข้อพิรุธว่าผู้ที่ฟ้องตัวแพะเนี่ยนะครับเขาไม่นำสู่ศาลเท่านั้นเอง
กระทั่งธวัชชัยพ่อของปุ๊พร้อมกับทนายความช่วยกันหาหลักฐานจนทราบผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของภาคนิติวิทยาศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยืนยันว่า แอนนี่ถูกข่มขืนฆาตกรรม ผล ดี เอ็น เอ คราบอสุจิรอยเศษเนื้อเยื่อในซอกเล็บแอนนี่ไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ปุ๊
คุณพ่อผมเนี่ย ท่านก็ เผอิญไปเจอนายตำรวจดีคนหนึ่งท่านก็บอกว่าลูกของคุณนะไม่ได้เป็นคนทำนะ ผมเนี่ย รู้ว่าลูกของคุณเป็นเป็นคนบริสุทธิ์ อลองเขียนเรื่องไปขอหลักฐานพวกเนี้ยจากคณะนิติเวชแล้วก็ กองพิสูจน์หลักฐานฮะ พ่อผมขอไปว่า ในวันนั้นเวลานั้นในช่วงนั้นเนี่ยหลักฐานพวกนี้มีอะไรบ้าง ขอได้ไหมเพื่อจะไปต่อสู้ นะครับ
ดี เอ็น เอ ในซอกเล็บมือซ้าย ของน้องแอนผู้ตายเนี่ยครับเราเรียกว่าน้องแอนนะไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของปุ๊ตรวจแล้ว หลักฐานเรื่องถิ่นที่อยู่เป็นภาพกล้องวงจรปิด ซึ่งในช่วงห่วงเวลาเดียวกันนะปุ๊อยู่อีกที่หนึ่ง ไปเป็นดีเจเปิดแผ่นในงานในงานเลี้ยง ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่น้องแอนถูกฆ่า ซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่า คนที่ลงมือกระทำความผิดเนี่ยจะแยกร่างไปอยู่คนละที่ได้ และภาพถ่ายตรงนี้เราก็มีหลักฐานด้วย ซึ่งได้มีการส่งตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้ว ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นว่าภาพนี้ไม่ได้เป็นการสร้างขึ้นเป็นการลำดับภาพถูกต้องครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่ง และยังเวลานั้นน่ะน้องแอนถูกฆ่าซึ่งปุ๊ไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ
เมื่อได้หลักฐานใหม่ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งรับเรื่องร้องเรียนจากพ่อของปุ๊วอร์มอัพ ให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษ คณะทำงาน ดี เอส ไอ จึงรวบรวมหลักฐานชิ้นสำคัญ ยื่นต่อศาลฎีกา เพื่อพิสูจน์ว่าปุ๊ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ช่วงนั้นผมก็ ลำบากนะฮะคือมันไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อย พ่อแม่ผมก็ร้องเรียนไป ตามหน่วยงานต่างๆราชการ ผมก็ไปเจอ อดีตตำรวจอยู่นายหนึ่งที่เป็นผู้ต้องขังเหมือนกัน เขาก็แนะนำว่าทำไมไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์ทำไมไม่ทำเอกสารเนี่ยเขียนด้วยมือลายมือของตัวเองเนี่ยไปถึงกระทรวงยุติธรรมนะ ดี เอส ไอ กองปราบแล้วก็กรมคุ้มครองสิทธิ์คือทำทุกอย่างที่เราที่ที่ทำได้ครับ ผมกับ เพื่อนผมก็เขียน ด้วยลายมือเนี่ยฮะ คัดลายมือเนี่ยประมาณห้าฉบับ ส่งไปทุกที่ ที่ที่คิดว่าจะพอจะช่วยเราได้ฮะ พอเรื่องผ่านไป ในช่วงปีห้าสี่นะฮะ พ่อผมก็ยื่นเรื่องไปอีก ก็เงียบ พอประมาณปีห้าหก ดี เอส ไอ มีหนังสือมาถึงมาถึงผมฮะมาขอพบตัวผม ผมก็ตกใจว่าเอ๊ะ ดี เอส ไอ มาเราทำไมครับ ก็กระบวนการก็เริ่มดีขึ้นมาฮะจากนั้นเป็นต้นไปครับ
หลักการของเราก็คือว่า ต้องดูว่า เขาไม่ได้มา ขอความเป็นธรรมโดยเอาเรื่องที่มาขอเราเนี่ย ไปต่อสู้ในศาลหรือมาอ้างในศาลว่า มีการขอความเป็นธรรมแล้ว ทั้งๆที่ว่าศาลชั้นต้นอาจจะไม่ได้ทำศาลอุทธรณ์ไม่ได้ทำแล้วมาขอเราแล้วมาแย้งในศาลอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใช้ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นเครื่องมือ ผมก็ต้องส่งทาง เจ้าที่ที่มีความรู้ความสามารถลงไปทำการสอบปากคำเบื้องต้นก่อนหลักการก็คือจะจับเท็จจาก ชีพจร การหายใจนะครับแล้วก็เหงื่อที่ออก จากปลายนิ้ว มันจะออกมาเป็นลักษณะวิเคราะห์เชิงเป็นกราฟเราจะบอกได้ว่าเขา พูดความจริงหรือโกหก
เมื่อศาลฎีกาพิพากษาว่าปุ๊วอร์มอัพเป็นผู้บริสุทธิ์ ตำรวจภูธรภาคห้าจึงรื้อสำนวนคดีใหม่เพื่อติดตามหาตัวคนร้ายตัวจริงที่ยังคงลอยนวลเป็นภัยสังคมรอล่าเหยื่อรายใหม่
เป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายหรือทางตำรวจเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องเป็นคนดำเนินการครับ ทางเราคือต้องเอา ผู้เสียหาย ที่เป็นฝ่ายจำเลยเนี่ยที่ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยออกมาสู่ความบริสุทธิ์ครับให้ได้รับอิสรภาพ
ผมคุยกับครอบครัวคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่นับถือหลายท่านนะฮะเขาบอกว่าก็ปล่อยให้ไปตามเรื่องราวเถอะไม่ต้องไปฟ้องอะไรเขาฮะ ครับผมอยากจะให้ทางราชการหรือว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องในเกี่ยวกับคดีอาญาทุกทุกอย่างฮะอยากให้มันโปร่งใสกว่านี้ฮะคือคือ คือกระบวนการยุติธรรมบ้านเรามันเป็นกระบวนการแบบอ่าเหมือนกล่าวหาไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปสู้เองในศาล ผมว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแฟร์กับกับกับประชาชนเท่าเท่าไหร่อะฮะ
ระบบกล่าวหาไว้ก่อนให้ผู้ต้องหาไปต่อสู้คดีในชั้นศาล ในระหว่างนั้นก็ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากภายในคุกเหมือนตกนรกทั้งเป็น
ทางจำเลยอ่ะ สังคมก็มองว่าเป็นผู้กระทำความผิดอยู่แล้วเมื่อถูกเจ้าหน้าที่รัฐถูกตำรวจดำเนินคดี ไม่มีใครมองเป็นผู้บริสุทธิ์หรอกครับ มองในแง่ติดลบอยู่แล้ว
สามปีหกเดือนครับ ผมคงไม่ได้ออกไปแล้วครับมัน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 เครียดแล้วมันก็น่ากลัวมากครับ ครับ เพราะว่า สิ่งแวดล้อมข้างในนั้นมัน เป็นอะไรที่ มันลำบากทุกอย่างครับทั้งจิตใจและร่างกายครับครับ ผมคิดว่าอย่างต่ำผมต้องอยู่ในนั้นประมาณสิบห้าปี หรือว่าอาจจะต้องป่วยตายหรือว่า อะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าข้างในนั้นมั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 นลำบากฮะทุกลำบากทุกอย่างครับ
ประโยคที่ว่าการจับแพะคือความอ่อนแอของกระบวนการยุติธรรมยังใช้ได้เสมอ เมื่อเราพบว่ามีนักโทษอีกรายที่ถูกจับ โดยปรักปรำว่าเขาเป็นคนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา วันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ ศาลจังหวัดสิงห์บุรีจะนัดฟังคำสั่งในคดีนี้เพื่อมีการรื้อฟื้นคดีใหม่ สัปดาห์หน้า เรามาติดตามเรื่องนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และเว็บไซต์ Nation ที วี พร้อมแสดงความคิดเห็นติชมรายการ และนำเสนอประเด็นได้ผ่านทาง Facebook Nation X Files